นี้เรามาทำคลิปตั้งแต่เช้าเพราะคลิปนี้เริ่มทำตั้งแต่ตีห้าห้าสิบเจ็ดนาทีนะ มา ล่าคิวกันล่าอีโมดนะครับ แล้วเหลือสามสิบสามสามสิบสี่คิวเขา ต้องหาพันธมิตรไว้ <laughs> หาพันธมิตร ตื้อตื้อต่อต่อ เบอร์ มุลาสกิเพอร์เพล มุลาสกิเพอร์เพล เหลือกไปแย่งคิวเขาเขาก็โกรธดูวะ โอ้โห ข้างๆเลย ไอ้พวกนี้ชอบเล่นใช้เคเไม่จำสกิลอะไรกูไม่รู้เลย หรือติดลิขสิทธิ์ฟ้องมาวันนี้แหละแม่งตัดสกิลเฮ้ยเฮ้ยอีมาโร เฮ้ยเนย อะไรกูอะยับเลย เออเออมันกำลังสู้กันอยู่เออ เออ เฮ้ยเพอร์เพล เบอร์ ไปก่อนนะโว้ยแม่งมีคนเคเจนะชิโนกาตะ คนอื่นไปกลับแล้ว เฮ้ย โอ้ let's go baby เอ่อไม่มีอะไรทำก็ลงคลิปอย่างนี้แหละ และตะตุ้ย และตะตุ้ย กูไปแล้ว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  กูไปก่อนนะโว้ย เชี่ย เจ เค แต่นะมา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  ไปไปไป ปับปับ ปับ ปับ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  ครบครบ ครบ ครบ เบอร์ อืมแตกหนึ่ง ว้า ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย แต่ตะตุ้ยมาแล้ว อืม เล่นอะไรไม่ตื้อเลย เฮ้ย กระโดด เอ้ย ไอ้หนุ่ม อีกแล้วเหรอ มึงบอกกูเปิดโปรแล้ว เรียบร้อยแตกหนึ่งสวยไม่สวย มาตื่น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  เกาะมังกร ไอ้ปีศาจ เล็ดซุย และจะตุย ยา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  ยา ไม่อยากอยู่กับระดับหนึ่งว่ะ แต่กูจะสู้อยู่ดิมันถึงหายแล้ว ลาสิกระวันนี้ใส่กันอีมาโต ว้าวดูเหมือนฉันจะเจอของดีแล้วเข้า ซึ่งมันดูดีมาก ซึ่งมันเป็นคืออันดับหนึ่งในตำนาน ซึ่งเราสามารถหากันได้ ง่ายหน่อย ตุ้ม โอ้โห ที่กูหาไม่เจอวะ ตรงนี้มีคนเยอะอยู่ มีเด็กบอลแหละมันเคเตนะชิโนกะ ครับ เย้มันตายแล้วไอ้แก่ตายแล้วไอ้แก่ตาย มุลาสกิ เพอร์เพลมุลาสกิอ้าว มุลา จีจีหวังง่ายๆ ไอ้พวกนี้กากเกินไปกว่าที่กูจะสู้ได้ รอบนี้กูมาแต่มาตึงรอบนี้กูมาตึงรอบนี้กูมาตึง เล็บสีกูมานัววาเลนไทน์ดูกุหลาบซอส เฮ้ยพอพ่อเอาใช้ไม่โดน ไปก่อนละไปโล นั่นเคเจนะเชโนกาตา นั่นเคเจนะชิโนกาตาข้างๆหูกูเลย นี่คือวิธีแอบคนใช้ห้าฤดูกาลนะครับแอบง่ายๆครับเขาจะเล็งคนที่เยอะๆครับนั่นไงครับผมบอกแล้วครับ นั่นแหละ นั่นแหละอืม
きなだけ近く
นี่ตาคุณไปแล้วโว้ย
しない。
ตื้อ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 สโตนิกบอม เบอร์ จะเหลือคนเยอะเว้ย น่า แค่ผมได้มันถึงแล้วกูอยู่ตรงนี้มันยังถึง
爆弾。
แม่งกูลาสกีแต่คนอื่น กูต้อง
構わん。
ย้อนกลับ
好きなだけ近づいてこい。
ไปแล้ว
ただし
เออต้องใช้ เอ้ยมึงสู้กับคนกากได้ไงเนี่ย เดี๋ยว มึงกล้าสู้กับคนกากเหรอ ดื้อดื้อต่อมาช่วยแล้ว เอาหมด เอาให้หมด เฮ้ยเอ้ยไปก่อนข้างเราอะ ดงคิก ดอกคิกอะไร ใครจะสั่งให้อยากเป็นเกย์เบ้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  มันกล้าดีไงมาแย่งคิวกูวะ
向かってこい。
แตก ตบแตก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  ตั้งมุมมอง แตกหนึ่งสวยไม่สวย ก็แก่คนใช้เคเจนาชิโนกาตา ดอกคิก ดอกคิกแม่ง ดอกคิก คิดจะบอกคอมโบใส่กูเหรอ no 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 มูลาสกิเพอร์เพล เบื่อ เอ๊ะ มองอะไร มองอะไรมองอะไรเอามาดิเอามาดิ เออที่ไหน เอาไปที่แล้ว มูลาสกิ อ้าวเฮ้ย อ้าว ได้แบบนี้เหรอ ดอกฮิก บัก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 ตอกกระตอกบักบักตอกตอก จะพุ่งเข้ามาต่อยกูเหรอ เอาเฮ้ยเด็ดกูนี่ กูต่อยเร็วกว่ามัน บักบักตอก ตื้อดื้อดื้อ เปิดหมดจริงจัง เปิดโดอกคิก เออติดไหมติดไหม เอออืมกูแน่ เปิดโดอกคิก เอาเฮ้ยดอก เท เฮ้ย เกลียด เอ้ย เปิด เปิด กูไม่อยากเข้าไปในฝูงชน แต่กูต้องหาคิวอยู่ดี อันนี้คือภารกิจของกู มุราสกิเพอร์เพล เพอร์เพล มุราสกิ ตายนะ จะตายแล้วนะ อันนี้ไม่กลัวตายหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค ตาดียังไงได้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 เล่นอย่างนี้ใช่ไหม ได้อย่างนี้ต้องโดนกูดอกคลิกใส่กู มึงต้องเจอซุยริวตื้อตื้อตื้อโอ้โหได้แค่นิดเดียวเอง อะไรวะ เชี่ยคนจีน <laughs> มันพูดว่า easy มึงมาดิมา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 สู้กูดิมาสู้กูดิมาดิมามาสู้กูดิมาสู้กูดิมาดิมาดิไอ้กากไอ้กากมาดิไอ้ชูกาก เจ๊เจ๊เหรอเจ๊เจ๊เหรอ <laughs> วาร์ปต่อยอะ กูไม่กูไม่เคยเล่นโปเว้ย ทำไมมันเดือดกูไอ้ชี้นี่โปแปลกๆไอ้ชี้เนี่ย มุลาสกิ บอกกูกากใช่ไหมบอกกูกากใช่ไหม ออกแกหนีเลย ฮะ ได้ได้แป๊บ สู้ไม่ได้ก็ออกเกมเนาะ เปิดประตูหน้าบ้านกัน มองอะไรปีเตอร์ ฉันเลือกไง เชิญโอเค อุ้ย แต่ผม สองแน่นอน ดมได้ มันก็ดมได้ทุกรอบแหละ เออเฮ้ยเปิดประตูแล้ว ฮะ ฮะ เดี๋ยวไปเอา โอ้ลืมไปนี่หว่า ตีมันไม่ได้นะเพื่อน ชุ่งเก่งมากวะ มันเล็งดัมมี่เป็นเฉพาะ ไปเลยโว้ยฟาร์มดัมมี่ดีกว่า เวลาอย่างนี้ จะได้จะได้โหดกว่าเดิม เพราะพรุ่งนี้อย่าให้กูเปิด เฮ้ยมุราสกิเปอร์เปิล ตบแปะ ตบแปะ โอเค อ่ะ เด้อ ไปแล้วโว้ย หนีดีกว่า เอาไม่โดนด้วย เชื่อเดี๋ยวกูสู้ทัศน์ไม่กี่ได้ โอ้ เอาวนวับได้เชื่อวับได้ จริงๆกูเล่นไปตั้งกี่เกมแค่นั้นนะ กูเจอคนจีนหนีดีกว่า ยาสีฟันตาช้าง แดงสีได้รถสอง บอก easy อีกแล้วกูเกลียดเด็กพวกนี้ easy มากเลย โอ้ ขำ แต่ ที่นึงก็พูด easy กูจะฆ่ามึงให้ได้เลย อื้ออื้อ เปิดโปรเปิดล้อเล่น ไอเด็กนี่ต้องเกิดเจอกูเปิดโปร ใช่กูเปิดโปรเป็น จะไปไหนไปเจ้าหนู กูเขาจือ เฮ้ยของหมูเป็นอยู่นี่นะ อันนี้เป็นคนพันดีจริง ตื้อตื้อตื้อ ไอ้ผิดเรื่องผิดเรื่องผิดเรื่อง ชู เบอร์ งำแลบแลบแลบ ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ หืม เวลาสกิ เบอร์ แน่นอน ทำไปไรประโยชน์หรอกเพื่อนเพราะกูจะวิ่ง ไอ้หนุ่ม มึงช่วยพี่ได้ปะ มึงโคตรแรงเลยตอนนี้ แรง ไร damage เดี๋ยว เฮ้ยโคตรเท่ เอากูโดน กูบอกมันบอกว่ากูผิดอะไรเด้อเด้อ ตัวไปก่อนกล้องไปที่หลังแต่รอบนี้ตัวไปก่อนไปพร้อมกัน
停戦。
ตัวบอหานี่แมง อย่าว่ามาตีกูไม่ได้แล้วมาออกเกมเลยอะ อย่างนี้ก็กากเกินไปเลย เออ มึงกล้าทำศพกูเหรอ แล้วตัวไหนดีถ้ามีจากพระเด็กกูจิ้มมันหายไปแล้ว มุลาสกีเปอร์เพลเอาหายไปแล้วเอามา มุลาสกี งี้ก็ได้วะวิ่งเลยไปเลย มุลาสกี เบอร์ มันวิ่งเลย ดอกคิก เฮ้ยเพื่อน โป้ม เป็นไปได้ไงที่ตีมันไม่โดน Let's go ready ทำกิ๊บ จีจีต้มตำโจ๊ะโจ๊ะอ้าวเฮ้ยหายไปแล้ว
ケージェーのじゅう型。
เฮ้ยตามมา ครับ เออ เบื่อเบื่อกูไม่เล่นนะกูไม่ทำคลิปให้นะ กูไม่ทำคลิปให้นะ เย็ดเย็ดเย็ด อ้า โอ้ย พ่อพ่อ พ่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังหลัง เมื่อไหร่กูจะได้อีโมดใหม่วะเนี่ย เฮ้ยกูขอดิ กูขอกูขอดิ ขอดิ ขอดิ เอเจนะชิโนบะ เฮ้ยกูขอ หนูขอดิ ทำไมเป็นรีให้กูวะ เข้าใจไหม
โอ้ยวานเปิดหน้าต่างตรงมึงหน่อยสินะเปิดม่าน
ตรงเนี้ย
เออม่านนี่
จีจีมากเลยง่ายๆ เออ เพราะตอนช่องหนูชื่อจีจีไงล่ะ